สวัสดีค่ะ มาแล้วเนาะวันนี้นะคะลายใหม่ตัวนี้เราเรียกว่า Irish Mesh Stitch นะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลย เพราะว่าวันนี้ วิดีโอจะยาวนิดนึงเพราะมันต้องใช้สี่แถวนะคะ โอเค เริ่มต้นที่แถวที่หนึ่งนะคะ ปุกขึ้นต้นทั้งหมด สิบสอง ห่วงนะ แถวที่หนึ่งนะคะ ถักนิดสองครั้ง นิดหนึ่งครั้ง นิดสองครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไหมพรมจากด้านหลังนะคะ อ้อมมาด้านหน้า ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วร้อยห่วงที่สามเข้าไปเฉยๆ ห่วงที่สี่ทำการถักนิด และห่วงที่ห้าก็ทำการถักนิดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้แบบนี้ใช่ไหมคะ นำห่วงที่สามที่เมื่อกี้ร้อยเข้าไปเฉยๆ ยกข้ามห่วงที่สี่และห่วงที่ห้า จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วย้อนสเต็ปเดิม เอาไหมพรมมาไว้ด้านหน้า ร้อยห่วงเข้าไปเฉยๆ ถักนิดสองครั้ง หนึ่ง และสอง นำห่วงที่ร้อยเข้าไปเฉยๆ ยกข้ามห่วงที่ถักนิดสองครั้ง ค่ะ แบบนี้ ย้อนสเต็ปเหมือนเดิม ไหมพรมไว้ข้างหน้า ร้อยห่วงเข้าไปเฉยๆ ถักนิดสองครั้ง หนึ่ง และ สอง เสร็จเรียบร้อยแล้วยกห่วง ข้าม นะคะ ตอนนี้จะเกิดเป็นลายแล้ว ยังเหลือห่วงสุดท้ายถักนิดเพื่อจบแถวนะคะ เรียบร้อย แถวที่หนึ่งจบ เรามาต่อแถวที่สอง แถวที่สองไม่มีอะไรเลย แถวที่สองก็คือถักเพอ เพราะว่ามันเป็นชิ้นงานด้านหลังนะคะ ก็คือถักเพอหมดเลยทั้งแถว โอเค อ่าไม่ต้องสนใจนะ อันนี้มันเป็นไหมพรมมันเป็นรอยต่อนะคะ ก็ถักเพออย่างเดียวทั้งแถวเลย สำหรับใครที่ มีคำถามอะไรก็อย่าลืมโพสต์ไว้หน้าวอนะคะ แล้วก็ช่วงนี้บางทีวิดีโออาจจะมาทีทีทีติดกันหลายๆอัน แล้วก็อาจจะหายไปพักหนึ่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ ทางนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าเด็กให้ความร่วมมือหรือเปล่านะคะ ถ้าเด็กให้ความร่วมมือวิดีโอจะมาเยอะ ถ้าเด็กไม่ค่อยให้ความร่วมมือวิดีโอจะมาน้อย โอเค แถวที่สองนะคะ เรียบร้อย ถักเพิ่มหมดทั้งแถวนะคะ กลับไม้ค่ะ เตรียมขึ้นแถวที่สาม แถวที่สามนี้นะคะ ดูดีๆจะไม่เหมือนแถวแรกนะคะ แถวที่สามขึ้นต้นด้วยนิดหนึ่งครั้ง ขอพันไหมก่อนนะคะ นิดหนึ่งครั้ง แล้วทำการร้อยห่วงเข้าไปเลย ไม่ต้องเอาไหมมาข้างหน้านะคะ ปกติเราจะเอาไหมเข้ามาข้างหน้าใช่ไหมคะ แต่แต่แถวที่สามนี้เราจะไม่เอาไหมมาข้างหน้า ร้อยห่วงเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ถักนิดอีกสองครั้ง หนึ่งและ สอง เสร็จเรียบร้อยเอาห่วงที่ร้อยเข้าไปเฉยๆยกข้าม เพื่อให้เกิดลายนะคะ ทีนี้ย้อน step เดิมเอาไหมมาข้างหน้า ร้อยห่วงเข้าไปเฉยๆแล้วถักนิดสองครั้ง หนึ่งและ สองเสร็จเรียบร้อยเอาห่วงที่ร้อยยกข้าม นะคะย้อน step เดิมเหมือนกัน ไหมมาไว้ข้างหน้าร้อยห่วงเข้าไปเฉยๆถักนิดสองครั้ง หนึ่งและ สองนะคะ เอาห่วงที่ร้อยเข้าไปเฉยๆยกข้าม นะคะทีนี้มาถึงสองห่วงสุดท้ายก่อนที่จะถักสองห่วงสุดท้ายนะคะเอาไหมมาไว้ข้างหน้าค่ะ แล้วถักสองห่วงสุดท้ายเป็นนิดปกติ นะคะ เรียบร้อยต่อด้วยแถวที่สี่กันเลยค่ะแถวที่สี่ก็คือเพออย่างเดียวนะคะ ไม่มีการถักอย่างอื่นโอเคถักเพอ ตรงช่วงที่เรายกแถวข้ามนี่มันจะมีเออมันจะมีไหมพรมมันจะมีขนาดยาวกว่าปกติไม่ต้องตกใจแล้วก็อย่าไปดึงแน่นเกินไปนะคะค่อยๆถัก พยายามกะระยะให้มันทุกแถวเอ่อเท่าๆกันนะคะเพราะไม่งั้นลายมันจะตึงบ้างหย่อนบ้างจะไม่สวยงามเห็นไหมคะช่วงนี้ไหมจะยาว โอเค ถักแบบธรรมดาไปนะคะ โอเคถักเพอไปเรื่อยๆให้จบแถว กันนะไหมพรมหมดขอพันก่อน โอเค เรียบร้อยนะคะพอถักเพอหมดเรียบร้อยแล้วปุ๊บ กลับไม้มาดูจะเห็นเห็นไหมคะลักษณะลายจะเป็นแบบนี้ อ่าใครที่ได้ลายแบบนี้แสดงว่ามาถูกต้องนะคะถ้าใครที่ไม่ได้แบบนี้กลับไปดูตั้งแต่ต้นแล้วก็ลองถักใหม่ดูนะคะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ จบและเรียบร้อยนะคะขอลาไปเท่านี้เดี๋ยวรอบหน้าจะมาพร้อมกับการถัก นิตติ้ง ลายอื่นสวยๆอีกนะคะเอาให้ไปประยุกต์ทำผ้าพันคอสวยๆกันโอเคสำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีค่ะ